สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ รายการครูโจ้นเล่าเรื่องวันนี้ ขอเสนอตอน หลวงปู่แนะ สองคำภาวนา พลิกชีวิตได้ราวปาฏิหาริย์ ในบรรดาศิษย์สายพระป่ากรรมฐาน ส่วนใหญ่นั้น มักจะคุ้นเคยและได้ยินกิตติศัพท์ ขององค์หลวงปู่ตื้อ อาจละธัมโม ท่านหลวงปู่ตื้อนั้น ท่านมีปฏิปทาที่แปลกแหวกแนวกว่าพระกรรมฐานองค์อื่นๆด้วยท่านนั้นเป็นพระที่มีน้ำจิตน้ำใจอันเด็ดเดี่ยว เป็นพระที่โผงผางตรงไปตรงมา และมีแง่มุมต่างๆ ที่องค์ครูบาอาจารย์มักจะกล่าวถึงอยู่เสมอ และก็ยังถ่ายทอดมา ครั้งแล้วครั้งเล่า อันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งนี้ ผู้เล่าและผู้ฟัง ก็ได้รับความรู้และน่าฟังเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ท่านหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโม จึงเป็นพระป่าที่ดังมากองค์หนึ่ง ในบรรดาศิษย์ในรุ่นแรกๆ ขององค์ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น ภูริทัตโต ท่านหลวงปู่ตื้อนั้นเป็นศิษย์องค์หนึ่ง ที่ออกธุดงค์ติดตามหลวงปู่มั่นอยู่หลายปี ในแถบป่าเขาทั้งในภาคอีสาน และภาคเหนือ ท่านเป็นศิษย์องค์หนึ่งที่หลวงปู่มั่นนั้นท่านได้ไว้วางใจ และมักจะพูดกับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายว่า ใคร อย่าไปดูถูกท่านตื้อนะ ท่านตื้อเป็นพระเถระ และในบรรดาศิษย์รุ่นหลังจะรู้จักกับท่านหลวงปู่ตื้อดี เพราะท่านเป็นสหมิกธรรม กับท่านหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปัง ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนนั้นท่านก็มักจะออกเดินธุดงค์ไปด้วยกันเสียเป็นส่วนใหญ่ ทั้งๆที่อุปนิสัยของพระทั้งสองรูปนี้นั้น ผิดกันไกลลิบลับ หากแต่ว่าท่านทั้งสองนั้น ก็เดินทางไปด้วยกันด้วยดี หลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน และยังมีท่านหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ท่านนั้นสนิทสนมกันมากที่สุด นี่ก็ว่าตามคำบอกเล่าของเหล่าครูบาอาจารย์ที่ท่านกล่าวเอาไว้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านหลวงปู่ตื้อได้เข้าไปเดินจงกรมอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ในทันใดนั้นเองก็ปรากฏคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ สูงได้ประมาณสิบวา มายืนกลางขาที่ปลายทางเดินจงกรมของท่าน คล้ายกับจะคร่อมทางเดินเอาไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น ท่านหลวงปู่ตื้อก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าท่านนั้นมิได้สนใจสิ่งที่ท่านพบสิ่งที่ท่านเห็น แต่ก็รู้สึกขนพลองสยองกล้าวอยู่บ้างเล็กน้อย จากนั้นก็ปรากฏว่าเริ่มมีกลิ่นสาบสาง เหม็นขึ้นมา แล้วก็มาเตะจมูกของท่านขึ้นทุกที จนท่านนั้นรู้สึกว่าจะทนไม่ไหวแล้ว เพราะไม่สามารถที่จะดับเวทนาตัวนี้ได้ ท่านหลวงปู่ตื้อก็จึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็มิได้เป็นผล แม้นว่าจะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังคงทำเฉยอยู่ แถมยังคงปล่อยกลิ่นเหม็นสาบสางอยู่เช่นเดิม ท่านหลวงปู่ตื้อนั้น ท่านก็พยายามเดินจงกรมไปมา และกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็เห็นว่ามิได้เป็นผลอันใด ท่านจึงยึดเอาพุทโธอยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้เองจิตใจของท่านนั้นมิได้หวั่นไหว หรือว่าเกรงกลัวสิ่งใดแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตื้อก็หยุดเดิน แล้วก็พูดขึ้นดังๆว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื้อท่านเดินขึ้นไปบนเพิงที่พัก จุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้า แล้วก็เดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม แล้วก็พูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อ ถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดาก มึงเสียเดี๋ยวนี้ละ คำว่าดากในภาษาอีสานก็แปลว่าก้นนั่นเอง แต่ว่าผีเปรตตนนั้นก็ยังคงยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ท่าน ท่านหลวงปู่ตื้อจึงเดินเข้าไปไกลๆ แล้วก็พุ่งเทียนเข้าใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีเปรตตนนั้นกระโจนหายไป และก็ไปปรากฏตัวที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งห่างออกไปพอสมควร หากแต่ว่ากลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงยิ่งกว่าเดิม จนหลวงปู่ตื้อนั้นไม่สามารถที่จะข่มใจและเดินจงกรมต่อไปได้ ท่านหลวงปู่ตื้อฉายไฟเทียนไล่มันออกไป มันจึงหนีไป เมื่อดูว่ามันจะหายไปแล้ว ท่านก็จึงกลับเข้ามาเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาอันพอสมควรแล้ว ท่านจึงได้หยุดพักการเดินจงกรม แล้วก็นั่งขัดสมาธิภาวนาต่อไป ขันแล้วเมื่อหลวงปู่ตื้อนั้น ท่านหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปที่หูข้างขวาของท่าน ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับเข้ามาเป่าหูข้างซ้าย ท่านก็พยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาไปให้ แต่ก็มิได้เป็นผล มันก็ยังคงรบกวนอยู่อย่างนั้น ท่านหลวงปู่ตื้อจึงลืมตาขึ้น พร้อมกับเอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะเยาะชอบใจ แล้วก็หนีไป ท่านหลวงปู่ตื้อก็นั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นานนักก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอท่านเอ่ยปากไล่มัน มันก็หนีไป แล้วไม่นานมันก็กลับมาล้อเล่นกับท่านเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตื้อจึงได้คิดอุบายที่จะขับไล่มัน โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านจึงลุกไปหยิบขัน เพื่อที่จะตักน้ำ ก็ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้ ท่านก็คิดว่าผีมันคงจะเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน ท่านหลวงปู่ตื้อคิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน แต่ก็ต้องขวา น้ำเหลวเพราะว่ากลักไม้ขีดหาไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ชัดชัดชา ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่านอีกแล้ว ท่านคิดอะไรทำอะไรก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปเสียหมด เจ้าเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตื้อท่านหมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลาง และนั่งภาวนาในมุ้งกลด โดยไม่ยอมนอนเลยตลอดทั้งคืน ท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้าของวันใหม่ และท้ายที่สุดแล้ว เจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ตอนเช้าท่านหลวงปู่ตื้อจึงเดินทางไปพบกับท่านหลวงปู่มั่น พอเข้าไปถึง หลวงปู่มั่นก็กล่าวทัก ท่านตื้อ เมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ ท่านหลวงปู่ตื้อกราบเรียนท่านพระอาจารย์มั่นไปว่า กระผมลบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีเปรตตนนั้นก็ไม่ยอมหนี จนกระทั่งอรุณรุ่งสาง เจ้าผีตนนั้นจึงปรากฏขึ้น แล้วก็หนีขึ้นไปบนเขา หลวงปู่มั่นท่านพูดขึ้นว่า ดีแล้วล่ะท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้เราภาวนา ท่านหลวงปู่ตื้อได้เล่าถึงเหตุการณ์นี้ ให้กับเราลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้น ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธประจำใจ ขาดไม่ได้เลยนะ คำภาวนาพุทโธ คำภาวนาพุทโธนี้เองที่ผีเกรงกลัวมากที่สุด ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องของพุทโธที่องค์ท่านหลวงปู่ตื้อ ท่านใช้เป็นอุบาย และก็ภาวนาจนกระทั่งท่านได้ผ่านพ้นการเอาชนะผีเปรตตนนั้นได้ สำหรับจุดกำเนิดของบทภาวนาพุทโธ ที่คนไทยเรานั้นได้ยินและได้รู้จักบทภาวนาพุทโธ คนไทยเรานั้น ยิ่งเป็นเด็กสมัยใหม่ ก็ต้องรู้จักกับคำภาวนาพุทโธ มาแต่นมนาน หากแต่ว่าหลายคนนั้นอาจจะยังไม่ทราบว่าบทภาวนานี้เริ่มใช้กันมาตั้งแต่เมื่อใด บทภาวนาพุทโธนั้น มีมา ตั้งแต่สมัย ที่ท่านผู้เขียน คือพระสานโสพล พิจิตรทิตวันโน ท่านเริ่มบวชเป็นสามเณรใหม่ๆ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เพราะวัดสายธรรมยุตทั้งหมด นิยมใช้บทภาวนาพุทโธ กันมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มจนถึงยุคปัจจุบัน แต่หลักฐานที่จะยืนยันว่า บูรพาจารย์ท่านสอนสืบเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อใดนั้น ยังไม่ได้มีปรากฏชัดเจน ซึ่งผู้เขียน ก็คือท่าน พระสานโสพลนั้น สันนิษฐานเอาว่าคำภาวนาพุทโธนี้ น่าจะเกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่ครั้นสมัยพุทธกาล เพราะว่าพุทโธเป็นคำบาลี ซึ่งไม่มีคำไทยปนอยู่เลย หรือถ้าไม่เกิดในสมัยพุทธกาล ก็น่าจะเกิดในประเทศศรีลังกา ที่เป็นเสมือนปราการอันมั่นคง ของพระพุทธศาสนาในฝ่ายเถรวาท ซึ่งใช้ภาษาบาลีเป็นภาษาหลักในการจารึกพระไตรปิฎกและคัมภีร์อื่นๆ หรือถ้าไม่เป็นเช่นนั้น คือไม่ได้เกิดในประเทศศรีลังกา ก็คงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเราแน่นอน อาจจะในสมัยที่พระพุทธศาสนา ลังกาวงศ์นั้นเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้ว ไปมั่นคงอยู่ที่นครศรีธรรมราช เมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ด คือประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรือมิฉะนั้น ก็จะอาจจะเกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยตอนต้น ในราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้า เมื่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงอัญเชิญพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ จากนครศรีธรรมราชไปประดิษฐานที่สุโขทัย แต่ที่ยืนยันได้ชัดเจนก็คือคำว่าพุทโธนี้ เป็นบทภาวนาที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว เพราะว่าปรากฏหลักฐานจากหนังสือมูลกรรมฐาน ฉบับใบลานเก่า ซึ่งกล่าวถึงปรากฏการณ์ที่เกิดจากการปฏิบัติสมาธิ ของพระกรรมฐานในสมัยนั้น เช่น ปีติห้ายุคนธรรมหก และสุขสมาธิ สำหรับหนังสือมูลกรรมฐาน มีอยู่ที่วัดราชาธิวาสวิหาร ซึ่งสร้างเมื่อจุลศักราช หนึ่งพันยี่สิบสาม ซึ่งอาจจะตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่ วัดราชาธิวาสวิหารนั้น เป็นวัดกรรมฐานที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในสมัยที่เป็นวัดกรรมฐานถือว่า วัดสมอราย ซึ่งพระสงฆ์ในสายธรรมยุตในยุคแรกก็ได้ถือกำเนิดขึ้นที่วัดแห่งนี้ จึงเป็นธรรมดาว่าพระสงฆ์สายธรรมยุตจะนิยมเจริญกรรมฐานด้วยบทภาวนาพุทโธ มาโดยตลอดตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน บางคนอาจจะคิดว่าการภาวนาพุทโธนี้ มีเฉพาะในหมู่พระกรรมฐาน ในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เพียงสายเดียวเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว การภาวนาพุทโธนี้เป็นวิธีเจริญกรรมฐานที่พระสงฆ์ไทยนั้นปฏิบัติกันมาช้านานแล้ว เป็นแต่เพียงว่าในปัจจุบันนี้ มีวิธีเจริญพระกรรมฐาน ในแบบของพม่านั้นเข้ามาในหลายรูปแบบ จึงทำให้บทภาวนานั้น เปลี่ยนไปจากเดิม แต่ก็มิใช่ว่าจะเป็นกันในทุกสำนัก เพราะว่าพระสงฆ์ไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในการเจริญพระกรรมฐานกันอยู่ทั่วไป การภาวนาพุทโธ พร้อมๆกับการกำหนดลมหายใจนั้น การภาวนาพุทโธ เป็นวิธีการเจริญกรรมฐานที่มีมาแต่สมัยโบราณ พร้อมกับการกำหนดลมหายใจเข้าว่าพุทและกำหนดลมหายใจออกว่าโธ ที่เป็นเช่นนี้ก็น่าจะมาจากเหตุผลสำคัญห้าประการคือ หนึ่ง เพื่อสร้างความศรัทธาให้หนักแน่น และทำจิตให้สงบได้เร็วขึ้น สอง เพราะว่าคำภาวนานั้นง่าย ไม่อึดอัด สาม เป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้โดยง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นก็ย่อมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนราวบันไดสำหรับเกาะที่เรายังอยู่ และก็ยังมิชำนาญ สี่นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าอานาปานสติกรรมฐาน คือการกำหนดรู้พิจารณาลมหายใจเข้าและออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก สามารถที่จะใช้ได้ทั้งในขั้นสมถะ และวิปัสสนากรรมฐาน ยิ่งเมื่อนำเอาคำภาวนาพุทโธนั้น เข้ามาภาวนาควบคู่กัน พลังแห่งพุทธานุสติ กับอานาปานสติ ที่ผนวกกันก็ยิ่งทำให้จิตใจนั้น สงบได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปสักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธที่ผู้ภาวนานั้นยึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์ จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธนั้น เป็นแต่เพียงสิ่งเบิกทางให้จิตใจทำงานได้คล่องแคล่วก็เพียงเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง หลักการภาวนาพุทธเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก ก็คือหลักการแห่งอานาปานสติกรรมฐานนั่นเอง อานุภาพแห่งบทภาวนาพุทโธ พุทโธเป็นบทภาวนาที่นิยมกันมากในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยอดีต ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว จนกระทั่งถึงปัจจุบัน แม้นจะไม่ได้ถือปฏิบัติกันทุกสำนักก็ตาม เพราะว่าบทภาวนานี้ ภาวนาแล้วก็ให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมายเสียเหลือเกิน เช่น ทำให้จิตใจนั้นสงบเป็นสมาธิ หรือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง บางคนนั้น นอนก็ทำสมาธิภาวนา จนกระทั่งหลับไปพร้อมกับพุทโธ หรือแม้แต่ในเวลาที่ป่วยหนักใกล้จะตาย นักปฏิบัติกรรมฐานส่วนใหญ่ ก็จะมิได้ทิ้งบทภาวนาพุทโธ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้จิตใจยึดเหนี่ยวอารมณ์ ที่เป็นกุศลอยู่ได้ตลอดเวลา แม้นขณะตายก็ย่อมไปสู่สุคติ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกงขา จิตเตอสังกิลิเถ สุขติปาติกงขา เมื่อจิตเศร้าหมองเสียแล้ว ทุกขติเป็นที่หวัง แต่เมื่อจิตผ่องใส สุคติก็เป็นอันหวังได้ ชาวพุทธทั่วไปจึงนิยมใช้บทภาวนาพุทโธ ในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่ใกล้จะตาย เพื่อให้เป็นหลักยึดของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใสไม่เศร้าหมอง อานุภาพแห่งคำภาวนาพุทโธนั้น ท่านหลวงปู่มั่นเล่าว่า มีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แม้นขณะมรณภาพ ท่านก็ยังภาวนาพุทโธอยู่ ท่านหลวงปู่มั่นตามดูวาระจิตของภิกษุหนุ่มรูปนั้น ท่านก็ทราบว่าได้ไปเกิดบนสวรรค์ในชั้นดาวดึงส์ ท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำเล่าว่า ก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือว่าเป็นพุทธานุสติ เวลาภาวนาจะใช้เวลาบ้าง ก็แล้วแต่ชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี เวลานอนก็อย่าลืม ถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนาพุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ที่เราชอบ คิดว่าพระองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา ภาวนาอาจจะภาวนาคำว่าพุทโธ หรือกำหนดรู้ลมหายใจ ลมหายใจเข้าก็ว่าพุท ลมหายใจออกก็ว่าโธ สักสองถึงสามครั้งก็ได้ ตามแต่ความชอบใจ ตามแต่ความพอใจจนกระทั่งหลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ ก็ให้นึกถึงคำภาวนาพุทโธ นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็บริกรรมภาวนา คำว่าพุทโธอีก ให้ทำเช่นนี้อยู่ทุกวัน จนกระทั่งวันไหน ถ้าเราไม่มีโอกาสจะทำ วันนั้นเราก็จะรำคาญ ต้องทำเป็นอารมณ์ให้ชินนะ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าทรงฌาน ฌานในพุทธ พุทธานุสติกรรมฐาน แม้นศีลมันจะขาดตกบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม แน่นอน ตายแล้วจะต้องไปสู่สวงสวรรค์ ท่านผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราว เกี่ยวกับคำบริกรรมภาวนาพุทโธ ทั้งเรื่องราว ประสบการณ์การภาวนาธุดงค์กรรมฐาน ของท่านหลวงปู่ตื้ออาจลธัมโม และการสาธยายคำว่าพุทโธ ซึ่งมาจากมหัศจรรย์แห่งพระรัตนตรัย โดยพระศาสนโสภณพิจิตร ทิตวันโน ท่านผู้ฟังครับ ก็หวังว่า ท่านทั้งหลายจะได้นำเอาคำภาวนา คำบริกรรม สองคำสั้นๆ ภาวนาบริกรรม ท่านจะสามารถพลิกชีวิตจากเรื่องราวเลวร้ายต่างๆในชีวิต กลับมาเป็นสุขและประสบสุขสมหวัง มีความสุขความเจริญในชีวิตอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่สละเวลาในการฟัง วันนี้ครูโจ้นก็ต้องกราบอาราธนา เอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาล พุทโธ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขออำนาจบารมีเหล่านี้ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายนั้น ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดประการใด อันเป็นไปด้วยชอบและประกอบด้วยธรรมแล้วไซนั้น ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน สำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ